คลิปนี้ถ่ายสดเลยนะครับพี่งานตำหนิมีอยู่เจ็ดท้ายนะครับลูกค้าถามเยอะมากนะครับบางท่านก็ไม่ค่อยมีเงินเงินหายากแรงต่างมีตัวถูกๆไม่มีตัวตำหนิไหมนะฮะผมเลยคัดเลือกทั้งหมดนะพี่เดินดูทั้งหมดแล้วนะครับคัดออกมาจนหมดแล้วก็ เอาที่ว่าผมไม่ได้คุณพี่ไปได้นะครับดูแล้วผมก็น่าจะขาดทุนชุดนี้ ตำหนิสวยนะครับมันเป็นยังไงว่าตำหนิสวยไปดูกันพี่ถ่ายทำวันนี้วันที่สิบดูแล้วคุณพี่ไวๆหน่อยวันเดียวได้เบอร์โทรติดต่อนะครับสิ่งที่คุณพี่จะได้ถ้าเกิดเราเลือกเจ็ดเบอร์นะครับเอ่อเจ็ดเบอร์ด้านนี้นะครับคุณพี่ก็จะได้ตัวปืนนะครับไกปืนสแตนเลสแล้วก็เป็นตัวง่ามนะครับง่ามโมทำหมดเลย มียางนะครับมียางชุดนี้สองชุด แล้วก็มีลูกกระสุนให้กล่องหนึ่งนะครับ นี่เป็นประมาณนี้ นะฮะ ส่วนตัวพิเศษนะก็คือจะไม่เหมือนชาวบ้านมีหนึ่งเดียวในไทยนะครับก็คือมี safe กันลั่นทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ผมโมให้หมดไม่คลอนนะพี่นะครับนะฮะ จับมันไม่คลอนนะครับนิ่งมากเวลาใช้งานต่างๆนะครับถ้ามันคลอนจะไม่แม่นนะครับเอาลูกกระสุนใส่นี่ เสร็จแล้วก็ดึงนะครับแบบนี้ยิงได้ปกตินะครับ มันจะมีอยู่ตำหนินิดๆหน่อยๆนะครับผมเอาเอามาเอามาลดเนี่ยเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละตัวลดเหลือพันสองพอพี่นะครับแล้วรวมส่งด้วยนะฮะ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวผมยิงให้ดูนัดนึงนะครับเดี๋ยวผมลงกับพื้นก่อนเออนะครับเดี๋ยวเราใช้เท้าเหยียบ โอ้โหตึงมาก นะฮะ ตึงมากๆเดี๋ยวไปดู นะครับ ทุกตัวนะเพจหมดเวลาก่อนส่งอะไรต่างๆนะครับเอาประมาณนี้ นะครับ ขวดน้ำนะครับที่ทะลุนะครับที่เห็นนั่นนะนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูแต่ละตัว ตัวอันนี้เป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งนะครับผมจะ เอ่ออยู่ด้านหลังกล้องแบบนี้แล้วกันจะได้เห็นกันนะครับ มีเบอร์หนึ่ง ตัวง่ามนะครับโมให้หมดนะครับมียางแบบนี้ให้สองชุดมีลูกกระสุนเก้ามิลให้หนึ่งร้อยนัดล็อกปุ๊บ งานจะเป็นแบบนี้นะครับงานตัวนี้เลย ด้านนี้ไม่มีนะครับเอ่อเป็นแก่นล้วนๆไม่มีตำหนินะครับติดขากล้องยี่สิบสองมิลมาตรฐานในไกปืนสแตนเลส มีเป็นรอยตาไม้นะครับเป็นแบบนี้นะครับมันก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับ หาขออ้างมาลดครับพี่น้องลดพันสองนะรวมส่งมีจำกัดนะฮะ สวยดี มีรอยเท่านี้นะครับเป็นมันมันดูแล้วมันก็น่าจะเป็น เหมือนกับเป็นต้นไม้แยกเป็นแก่นไม้นะครับประมาณนี้มีรอยเท่าเท่านี้ตำหนิพี่นะแล้วก็ยังสวยปกติพันสองนะครับโดยปกติก็ก็ลดกันอยู่พันเจ็ดอันนี้ลดให้อันนี้คือเบอร์หนึ่งแล้วกัน เบอร์หนึ่ง ไปดูนะครับ ตัวนี้เบอร์สอง เบอร์สองจะเป็นทรงทรงมือสอดด้านนี้สวยนะครับเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแต่มันตำหนิหมองไหนเดี๋ยวเบิ่งกัน นะฮะอันนี้ตัวง่าม เอ่อเบอร์สองมีด้านนี้ด้านนี้ครับพี่ มันเป็นไม้เขาเรียกไม้อะไรมัน เหมือนมันแตกลายงาอยู่เท่านี้นะครับแต่ว่าก็ติดกาวเรียบร้อยแล้วไม่มีรอยแยกมานะมีเท่านี้พี่เป็นรอยเท่านี้นะฮะ ก็เลยเอามาลดให้เหลือพันสองพอตำหนิน้อยมาก นะครับ มีเส้นเดียวที่มันถึงนี่นะครับแต่ว่าลงกาวปิดเรียบร้อยดูแล้วก็ใช้งานได้ยาวนะครับไม่มีไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นสวยลงตัวดี เนี่ยครับ ทรงมือสอด อันนี้เป็นเบอร์สอง เอ่อตัวนี้เบอร์สามนะครับ เอาเสร็จก็ออกครับ อันนี้อันนี้เป็นเบอร์สามด้านนี้เป็นตัวกำคอล่องนิ้วไม่มีตำหนิเดี๋ยวไปดูด้านนู้นว่าเป็นยังไงบ้างผมก็มาลุ้นด้วยกันนี่แหละพี่นะครับ เดินคัดแล้วมันจำไม่ได้ ชุดนี้สวยนะครับแล้วก็มีรอยแตกลายงานะครับอยู่เท่านี้ มีเท่านี้นะครับมีมีแตกอยู่เท่านี้ ด้านนี้ก็ไม่ลึกนะครับลงไปนิดเดียวนะครับแล้วก็มีด้านนี้ก็ไม่ก็มีทะลุ มีรอยเท่านี้เอง ใช้งานได้ยาวนานนะครับพี่นะครับถ้าเกิดคุณพี่ใช้ไปหลายๆปีก็เอากาวลงหน่อยเท่านี้มีเท่านี้นะครับ ตัวง่ามนะครับผมเน้นนักเน้นหนาคุณพี่ต้องดูนะไม่งั้นมันจะไม่จบนะครับถ้าเราไม่ ไม่ เอ่อไม่ทำเซฟนะครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเดิมๆเห็นไหมพี่ที่ไหนก็เป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวผมทำให้เป๊ะนะครับมันจะไม่เป็นแบบนี้ให้ก่อนส่งมันจะโมให้อันนี้เป็นเบอร์สาม ตัวนี้เป็นเบอร์สี่นะครับ เบอร์สี่เป็นตัวกำคอเรียบๆตัวกำคอเรียบๆด้านนี้โอ้มีหอดลายใหม่ครับพี่น้องงามดี มีรอยอันนี้ก็ไม่เป็นนะครับมีรอยเท่านี้โอ้คือหน่อยแต่ว่า <laughs> น่าเป็นตำหนิมองได้เป็นรอยรอย เหมือนรอยตาไม้นะครับเป็นต้นไม้ที่มันแยกออกจากกันนิดๆเป็นรอย มีลึกอยู่ประมาณไม่ถึงมิลด้วยนะพี่เท่านี้นะฮะโปรเหลือพันสองเบอร์สี่นะครับ เบอร์สี่ นะฮะ นี่เบอร์สี่ อันนี้เบอร์ห้านะครับ ถามหลายโพดก็เลยหุนหวยนะครับมีตำหนิตำหนิไหมนะครับถามหลายคนก็เลยหุนหวยก็เลยไปเบิ่งมาเลยครับพี่น้องด้านนี้สวยนะครับไม่มีตำหนิด้านนี้ดูด้านนี้ก่อนอ๋อนี่นี่ตำหนินะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ห้านะครับมีรอยเอากาวเรียบร้อยนะครับมันเป็นหลุมไม้ไม่รู้ว่าเป็นรูอะไรน่าจะเป็นรูรอยมอดนะครับ เป็นมอดเก่าก็ปิดไว้เรียบร้อยไม่เท่านี้ครับตำหนินะครับนอกนั้นก็ปกติดีชุดบนจะเป็นเหมือนกันหมดนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะชุดบนนะฮะ ตัวนี้ผมรู้สึกจะทำทำเซฟไปแล้วมันจะไม่คลอนนะครับพี่นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์หก เบอร์หกด้านนี้นะฮะพี่อันนี้เป็นตัวกำคอลงนิ้วไม้ประดู่มีเท่านี้เป็นรอยตาไม้นะครับ เนี่ยมีเท่านี้ มีเส้นบางๆเป็นความลึกก็มีไม่ได้ลึกนะครับเป็นรอยเข้าไปนิดเดียวเอง เอาเอาตัวนี้มาลดให้นะครับแล้วก็มีตาไม้ด้านนี้ก็สวยดีสวยไปอีกแบบหนึ่ง ชุดบนชุดเดียวกันอันนี้เบอร์หกนะครับมีเท่านี้นะฮะเบอร์หกก็สวย เบอร์เจ็ด ไวเดอร์แนะนำนะครับพี่คลิปนี้นะครับคลิปนี้จะเป็นโอนได้พี่ปลายทางไม่ทันก็นะครับเพราะว่าลูกค้าคลิปก่อนก็เอาปลายทางปลายทางนะพี่ยังไม่ทันเขา คลิป เจ้าเขาโอนก็ไปกินก่อนนะครับเป็นรอยแตกลายงานะครับด้านนี้ มีเท่านี้นะครับยาวลงไป แต่ว่าไม่ลึกนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วก็สวย โปรนี้น่าจะเป็นโปรที่ถูกที่สุดด้วยนะครับปกติแล้วตำหนิผมลดถูกสุดอยู่ที่พันสามวันนี้เอาพันสองพอพี่นะฮะ เห็นลูกค้าถามเยอะก็เลยเอา คือที่รถนะครับผม คือเวลาส่งงานตัวปกติไปแล้วนะครับเอ่อจะได้ไม่มีรอยตำหนิอะไรต่างๆก็คือคัดเป็นเป็นงานร้อยไปเลยนะครับส่วนถ้ามีตำหนิผมคัดมาทั้งร้านได้เท่านี้ คุณพี่จะได้ปืนนะครับ แล้วก็ได้ยางหนึ่งชุด แล้วก็มียางแถมให้อีกชุดหนึ่งมีลูกเก้ามิลนะครับเอ่อแถมให้ลูกเก้ามิลก็แถมให้อีกหนึ่งร้อยนัดโดยปกติเลยนะครับ เอาเลยพี่นะครับเบอร์โทรเบอร์เลยนะครับศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า เก้า มีอยู่ เจ็ดพันท้ายนะครับ หรือจะเอาตัวใหม่เลยก็ได้มันก็มีนะแต่มันจะราคามันจะต่างกัน ตัวใหม่ลดให้พันห้านะครับ อันนี้เป็นตัวงานตำหนิลดให้พันสองพอตำหนิเท่าที่เห็น โอเค ขอบพระคุณครับพี่ยังไงก็ ทักมาแล้วกัน ขออนุญาตไปทำงานต่อแล้วกันนะครับ อันนี้คัดมาให้เรียบร้อยนะครับ สั่งปุ๊บส่งนะพี่ผมจะส่งวันต่อวันนะสินค้าก็มีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องรอการผลิตไม่ต้องรอหลายๆเดือนนะครับของสินค้าเขามีอยู่แล้วนะครับพี่ นะครับ แล้วก็มีโรงสีอยู่หน้าบ้านอีก โอเค ขอบพระคุณครับ